มันอมนี่ละไปซ่าเคียงซ่า
หมาเขียนยังไงหมาเอามาหมาใช่ไหม
หอมอหมา
เอาแล้ว
มาเขียนบ่เป็น
โอ้มาเอาแล้วของข้า
หมาป่าก็ไม่ได้ ใช่ไหม
เออรีบเขียน
หมา
นี่ไงเขาเอาแล้วหมา
อิงอิง เออก็เขียนป่าไง
ปลาปลาไม่เอกปลาใช่ไหม
มันคนละชนิดไง
หมาป่า
ไปไป
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอะไรดีวะลิง
ยิงมันไม่ได้อีกเลยจะดวง
อิงอิงอิง
นั่งลง
ฮะ
ฮะ
เด
ยังอีกอะ ที่ซอยเนี่ย ตาย
หรือตะขาบ
เตยเอาหมูแม่ หมูต้องเลี้ยงลูกด้วยนมอ่ะ
เฮ้ยหมูไม่ได้เลี้ยงลูกด้วยนุ่มดินะ
หมูมีนม
ตะขาบมันเหลือข้างครับ
คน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 
ตาบา ตาบาป
เต้ยคนน่ะ ไอ้เต้ยคนน่ะมึงไปใส่ได้ไหม
ไปแก้งานรถหักคะแนน
โอ้
เต้ยมาพี่เราเอาปากกาเมจิกเอา ตาบาป
ตะขาบคอบ่ขาบเออ
คนอะไรอีก อะไรอีก
โหคนมันเป็นสัตว์อยู่บ่
อิงเอามันก็เลี้ยงคนก็เลี้ยงลูกด้วยนมบ่ล่ะ
งอ เฮ้ยไม่ใช่ว่ะกูเขียนไว้ว่าคุณลุงสัตว์เอ็มเอาลบเอาเร็วๆ
อืออิง
อะไร
คิวเขียนไว้ว่าคุณ
เยี่ยมลบคนออกลบคนออก
คุณลุงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
อะไรดีถ้างั้นอ่ะ
เขียนตัวเล็กๆใส่ก็ได้นะ ถ้าช่องมันไม่พอน่ะ กลุ่มปลาน่ะ
อย่างนู้น
ปลาวาน
ก็ดูที่ตัวเองจดสิ ตัวเองไม่ได้จดเหรอ
ปิรันย่า
เอา
ปลาปิรันย่าเอ็ม
นายเต้ยไปเฮ็ดอย่างอยู่นายเต้ยคือไม่ได้จดสัตว์มีกระดูกสันหลัง
เอ็ม ปลาปิรันย่า
นะ
ครูยังไม่ให้ครับตอนเขา
ปีรัญญาก็จะเอาแล้ว
ได้ครูให้โจทย์เนี่ย
ไม่ให้อีหยังกูให้จดน้ำกระดาษนี้มึงจำได้บ่ เอา นายเต้ยไปเฮ็ดอย่างอยู่ ที่ครูให้จดบนกระดานเนี่ยที่เปลี่ยนแข่งกันใช่ไหม
เอ็มหมาพันธุ์พิทบู
ได้ค่ะ
เออเอา
ลิงด้วยมีนม
จากบ้านใดว่ามีนม
เนาะ ช้างมีนมอยู่ตี
ช้างไม่มีนมครับ
ก็แล้วแต่เขาเขาจะเขียนเนาะ
มันสิมีลูกเองเลย
จะไม่ว่าให้เขายังไง
เอาห้วย ลูกมันก็นอนอยู่นั่นละ
ยิงยิงเอามาเอามาเดี๋ยวไปไปไปเราจะเขียนอะไร
ไม่ต้องไปสนใจของฝ่ายตรงข้ามเราเขียนของตัวเองให้มันถูกก็แล้วกันถูกไหม
เอาแม่เบิ่ง
ว่าพออนุญาตมุกไปเอาอันนั้นมาครับ
พอไปเอาอย่างละ
ดิกชันนารี
โอ้เอามาอย่างให้คิดเอาแตะมูยังว่าเสด็จก็นี่เลย
แพ้ไอเอ็มแพ้
แพะแพะ
แพ้
แพะ
แพ้
เขียนตัวเล็กๆใส่ก็ได้นะ ถ้ามันไม่พอปลาอะไรนะลูก
แค่ อะไรอีก
หนูมันเลี้ยงด้วยด้วยนมไหมวะ
ไม่มันคลอดลูกออกมาเป็นตัวเลย
ครับ
ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก
ครับตัวอะไรนะครับตัวอะไรนะครับ
ปลาหมึก
หมีโคล่าเลี้ยงลูกด้วยนมไอเอ็ม หมีโคล่าไป
แปะ มีหอดแปะ
หั่งหั่ง
เอาไปเลยไปเลยไปเลย
เอาอะไรอีก เร็ว
มาเอา
อะไร
ไป
หมีไง
สัตว์ รูมปีก
มดมด
หมีเอายังหมีเอายัง
โอ้ มีหอดดานเนาะ
นก
ห่วย
อิน
มด
อินซี
แล้วก็กระต่าย
ไอเอ็มเอาหมียัง
หมู ฮะ
หมี
หมีนกโคตร สัตว์เลื้อยคลานเนี่ยแหละเรายังไม่ได้จักแต้มเลยเราหัวแต่ได้สามแต้ม
ใครไม่อ่านอ่านนะ
โอ้ก็เขียนตะภาพน้ำนี่มันมันเหมือนเต่าแต่ว่ามันเป็นตะภาพน้ำเร็วๆ
ยิง
อยู่ตรงไหน
เขียนตรงอ่ะนะตรงข้างล่างเต่านะแม่ตะภาพน้ำตะภาพน้ำ
ยิง เดี๋ยวไปยังนะออมออมเบิ่งเบิ่งเนี่ยไปยัง
ตะภาพน้ำ
จิ้งจกจิ้งจก
เขาจะเอาแล้ว
อืมจิ้งจกกระจอกแล้ว
มีบาวมีคาวหรือมีบาว
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้อีก
เออ
ปลาเรารู้จักหลายเลยดิ
เฮ้ยเอ็มเอ็มหมีควาย
ปลาปักเป้าเดี๋ยวคิดก่อน
หมีควายหมีควาย
เอาเอา เขียนใส่หัวได้แบบ
อ่า
เขียนตรงไหนก็ได้พื้นที่ว่างๆนะเขียนเลย เขียนตัวเล็กๆก็ได้เอง
เอียง มันไม่ได้หรอก
เออเป่า
ไม่เขียนฝั่งทางนี้ก็ได้เห็นไหม
ปลาปักเป้า
ตัวเฮียเอ็ม
ตัวเฮียใส่ตรงไหนช่องนี้ป่ะ
ตัวเฮีย เออ
ตัวเหี้ย
เขียนตัวเล็กๆดิ
เอียงออกมา
อันนั้น
ตัวเฮียแล้วก็อะไรอีก
จะเข้าดูของตัวเอง
เต่าเนี่ยมันต้องใส่ตรงไหนวะ
เมียงกุจี
กระต่ายเอ็มใส่หรือยัง
อืม
ไอเอ็มหมาเลี้ยงลูกด้วยนม
มาแล้วมาแล้ว
หมาหมา
อะไรต่อ อะไรต่ออีกเบิ่งจากช่วงนี้มายิ่งได้หลายดินี่
หมีขั้วโลก
เดี๋ยวก็ลง
มันแบบนี้
แม่น
สิงโต เอ็ม
เออว่ะ
ลบหมีขั้วโลกออกเอาสิงโต สิงโตแล้วก็เสือ
เสือรอแล้ว
เออสิงโต
มีโคอาล่าหรือเมือมีขั้วโลกเอ็ม
มีโคล่าเดี๋ยวมาเลี้ยงลูกด้วยน้องมัน
เฮ้ยสัตว์เลื้อยคลานเป็นด้วงไง
เอาละโอ้ยยังบ่เอา
กุ้งกุ้ง กุ้ง
ยิง ผู้ขาเขียนโจทย์ตรงนี้เลยไหมคะ
ได้ได้เขียนเลยพื้นที่ว่างๆตัวเล็กๆตรงปลาน่ะเห็นไหมตรงนี้ก็เขียนได้
ไปอะไรอีกบอกมาเลย
ตรงไหนว่างเขียนได้เลย
มีไง โอ้ไม่การยืดทีแล้ว
เฮ้ยหนีดู
พอมา
ฮิปโปไง ยังลูกด้วยนมฮิปโป โอ้ เอาแล้วว่า
แมลงสาบเนี่ย
นกวะ
บอกเลยฮิปโปอยู่ทั้งน้ำอยู่ทั้งบกได้
แมลงสาบสัตว์เลื้อยคลาน
ลิงคนอื่นจนเอาแล้ว
เลน
แตงลองหาดู
ปิงก็เป็นสัตว์เลื้อยคลานนะเอ็มปิงปิงปิง
เรียงบ่มี อ๋อเพียง
แล้วอะไรอีกฮิปโปลิง
เอาไปก่อน
แป๊บ
นอนนอนนอนเอ็มนอน
นอนนอน
โอ้ยเอาแล้ว
นอนเอาไปแล้ว
ไส้เดือนไส้เดือนไส้เดือน
ข้าเจ้าเอาแล้ว
ไส้เดือนเอาแล้ว
แล้วก็นอนล่ะ
เอาแล้ว
นอนก็เจ้าท่านเดียว
ยิงเอามานี่ยิง
ครับลิงยังดี
เอาไปเลยไปดูด้วยนอกนะ
มีควายมีควาย
ว่าลิ
โอ
ยังเขีย้น
เอ็มแม่ว่าวเนาะมีควาย เอ้ยจังวะ ข้าเจ้าเขียนเสร็จก่อน
เฮ้ยว่าเสี่ยวมีควายทันเวลาเว้ย
ว่าเป็นสิบว่าว่าแล้วจะได้ไปจับดินสอดูยายบอกเอ็มจำดู
เป็ด เอาเต้ยออกไปตัวเองไป
แม่งข้ามกับสัตว์เลื้อยคลานเหรอ
ตัวเองรู้หมดไปใส่เลย
แม่งข้ามเฮ้ย
มันสัตว์นี่อ๋อเขาขอ
โอ้ครับแมงข้ามภาษาไทยเขาเรียกเรียกว่าอะไรครับอันนี้มีเขานะครับ
ไม่ต้องบอกค่ะ
มันจะโกงกัน
ไปเต้ยกระจูทั้งห้องอยู่นี่
ปลาดุกปลาดุกได้ปลาดุก
แมงคามภาษาไทยมันเป็นด้วงนะคะ
ปลาดุก
ไม่ใช่ตรงนั้น
เอาอันนี้มันก็ขึ้นบกขึ้นน้ำเหมือนกันปลาดุก มันหมดด้วยขีดตมว้าวแมน ตรงไหนป้าดูตรงไหน
ปลาถูกตรงปลาน่ะเอ้ยยิงจอบแล้ว
ไปเองบ่
สวย สู้นั้นมันหาขี่แล้วขี่อันลักซื่อ
ปลาคอ ปลาคอ
ปากโช
ๆเขียนสปาร์ตเอาแล้ว
เอาแล้ว
ยิง
ขี่ไก่ปอ ไก่อันเด็กไก่ไก่ใส่ไก่แม่
เอาแล้วไก่น่ะ
ไก่นั่นข้าเจ้าท่านได้เอา
เอาแล้วหันคือมาเข้ามาไก่น่ะ
โอ้
เฮ้ยสูไก่มันบินได้อยู่ตินะ
ได้โอ้บินบ่แรงสิมันยางเอาตลอดเวลาบ่
เออมันบินได้นิดเดียวยากมันสู้กันนั่นเนี่ย
เอาหง
หงเอาแม่
เอาแล้ว
หงก็เขียนผิดอันนั้นหงตัวน่ะ สระโอน้ำอ่ะ
ไม่ใช่ ครับนายเอ็มเขียนไม่เป็นครับ
หอองอหง
เธอทำจะแล้ว
เบียดหมูเลยนะมันเบียดเขาน่ะ
แต่ครูสอนมาแล้วนะครับครูก็ยัง
อ่าถ้าเราคิดว่าเพื่อนเอาใส่ผิดช่องเราสามารถเอาคำนั้นมาเติมได้นะคะถ้ามันคนละกลุ่มกันอ่ะเข้าใจไหม
โอ้ยเหี้ยต้นเรื่องแรงสปริง
อย่างหงส์อย่างเงี้ยเพื่อนเอาใส่ว่าสัตว์สะเทินบกสะเทินน้ำใช่ไหมแต่ถ้าเราคิดว่าเป็นสัตว์ปีกแล้วก็เอาหงส์ไปใส่ตรงสัตว์ปีกที่มันไม่ซ้ำกันกับเพื่อนได้นะคะ
เต้ยยี่สิบเก้าเราได้ยี่สิบเก้าเรานำผู้หญิงไปหนึ่งคำ
หงส์
เต้ยเราได้นำผู้หญิงไปหนึ่งคำรีบเขียนต่อ สีฟ้านำผู้หญิงไปหนึ่งคำ
เอาเร็ว
โอ้ยเต้ย
อย่าเบียดเพื่อนสิ
ผมจะสู้แทนเขาให้ได้ครับ
สวย
อย่างห่านอย่างนี้นะคะ
เบียดงูให้มันกระเด็นเลย
เอาลบออกทำไม
ลิงกอริลลาลิงกอริลลา
เอาสัตว์ปีกครับ
ออกจากแล้วครูยังไม่เฉลยครูก็ถามพวกเราอยู่นี่ให้เรามาจัดกลุ่มให้ครูนี่
พร้อม โอ้ยเหลื่อมตา
นกค้างคาว
นกข้างข้าวบ้านไหนมีวะ
นก
ค้างคาวบินได้เด้อ
บินแน่ก็จะออกแล้ว
ค้างคาวเขียนยังเขียนแล้ว
เสร็จแล้วค่ะค่ะ
เสร็จปะนะนะนะ
เอียง
ไม่นยังนะ
เอียง เอียง
นกแก้ว
โอ้นกแก้วครูอ่านว่าแก่แก้ว
ไม่
แกแก้วนี่นะเต้ย
ไอ้
ว่าผมอ่านเหมือนผมเลยครับ
เนาะ
แกแก้ว
หน่าลืมบอกไป
นกอินทรี
เออเออรู้แล้วรู้แล้ว
ไปแล้ว
เต้ยตัวกินมดน้ำตัวกินมดน้ำ
เฮ้ย เฮ้ยเนี่ย
อ้าวอ้าวอ้าวเต้ยเต้ยเต้ย
โอ้เขาก็
อะไรตัวเองก็ไปเขียนตรงพื้นที่ว่างๆ
โอ้ยนกพิราบ
โอ้ย
อ้าว
เน่
โอ้
มาเอง
เต้ยเชื่อเขาดิผู้หญิงเบียดเรายังไงตัวเองก็เบียดเบียดอย่างนั้น
โอ้บ่ได้เบียดเว้ย
โอ้ผู้ชายเบียดก่อนเนาะ
เอ
นกอินทรีเต้ย
อ ต้องเบียดต้องคูณ
เต้ยนกอินทรี
เอาแล้ว
นกอินเซียแล้ว
วาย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 เฮ้ยบอแมน
เต้ยหงตัวเองเขียนผิดมันต้องเป็นสอเสือการัน หงน่ะไปแก้เร็ว
ขอควาย
เฮ้ยปูน่ะมันอยู่ครึ่งบกครึ่งน้ำปะน่ะ
ปู ปู
ก็ตัว
เออแล้วสวย
เฮ้ยปูน่ะมันครึ่งบกครึ่งน้ำ
อ่านดูไหมเนี่ย
เออใช่ใช่ใช่
เต้ยเอาคางคกไม่เอาคางคกน่ะ
โอ้ย
คางคกผู้หญิงยังไม่เอา
นี่เด็
อึ่งอ่างแต่ไม่ใช่คางคก
นกนางนวลโอ้
โอ้
ตัวเองก็ไปเขียนสิ
ครับ
อะไร ที่โกงอะไรอ๋ออยู่คนละฝั่งกันอย่าไปหากับเขา
เต้ยเต้ยสาระแน่ เต้ยสาระแน่
โอ้
ว้าสารแน่ว่าสั่นเอา
มันมีด้วยเหรอสัตว์ชื่อสาระแน
ผมว่าไม่มีหรอกก็กี่ชาติมันก็ไม่มีหรอก เออเออเออ เฮ้ยเอาผึ้งแม่ต้อยสัตว์ที่บินได้น่ะ
ปีสัตว์มีปีก
ผึ้ง
ได้
ผึ้งแม่เอาแม่สัตว์ที่บินได้น่ะ โอ้ยยืนเด้อเดี๋ยวไม่ยิ่งกว่าสีแย่งอีก
ผีเสือผีเสือ
พี่เสือเอาแล้วของเขามาจำได้
แขนช้าๆเนี่ย
ตัว
อย่าลืมนะคะว่าสัตว์มีกระดูกสันหลัง
ปลาปูนมีเหรอ
เต้ยเต้ย
เมื่อเราผ่าออกมันต้องมีกระดูกใช่ไหมครูบอกแล้ว
เอาผีเสื้อกับพึ่งออก ไอเอ็ม
อ่าฟังอย่างเช่นคำว่าปูนะ เอามานี่โดนหักคะแนนนะคะ สัตว์มีกระดูกสันหลังครูบอกว่ายังไง
เป้นะ
ผ่าออกใช่ไหม
ค่ะ
เออ ถ้าปูมันมีไหมลูก ไม่มีแสดงว่ามันเป็นกลุ่มที่ไม่มีกระดูกสันหลัง
เขียนเอ็ม
อันนี้เฉพาะกลุ่มที่มีกระดูกสันหลังนะคะ
เร็วเร็ว เอ็ม
ไปเทื่อหมูซื้อเทื่อหน้ามานะ
มีบวกแล้วก็จะมีลบคะแนนนะคะ ถ้าเขียนผิดคือลบคะแนนนะคะ
เอ็มเอามาให้เขา
อะไร
ไอเอ็มเอามาให้เขา
ไอเอ็มลิงปลาบัวเลี้ยงลูกด้วยนม
อย่าลืมนะคะว่าสัตว์มีกระดูกสันหลัง ต้องผ่าออกแล้วมีกระดูก
เอามาให้เขา
ผวนผวนแมลงหวี่สันมีกระดูกอยู่แล้วลูก แมลงหวี่มีกระดูกไหม
ยุงไม่มีครับ
ไอเอ็ม
มีกระดูกอยู่บ่
อย่าทำตัวมา
ลืมไปแล้วบ่อที่เรียนมาก่อนหน้านี้น่ะสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง เราเขียนอะไรไปบ้าง
ผีเสื้อก็ไม่มีกระดูกสันหลัง โอ้พวกนี้ ยังยังวะพี่อาชีพไม่มีกระดูกสันหลัง
แมลงวันอะไรน่ะแมลงหวี่แมลงวันอะไรน่ะ
ไม่ยิ่งถึงจะได้หลายแต่ว่าผิดหลาย
แมลงกี่นูนโอ้
ม้าม้าลายเอายังม้าลาย
ตรงไหนตรงนี้บอก
เออ
เอาไปมาไล่
ตะขาบไส้เดือนหนอนมีกระดูกสันหลังเหรอคะนักเรียน หืม
ใส่ไม่โทษนะใส่ไม่โทษ
อ๋อมาปากกาแดงมาก่อน อย่าลืมนะคะ เราเรียนเรื่องอะไรอยู่กระดูกมีกระดูกสันหลังนะคะสัตว์มีกระดูกสันหลัง
เฮ้ยอ่านได้
กระรอกกระรอกต้องใส่ตรงไหนเต้บินบินบิน
มีชินต่อยง
เออ
ปีกกระรอกเขียนยังไง
เฮ้ยดิกชันนารี
ไม่
เต้มึงขึ้นมา
ไม่ไม่ใช่โอ้ยกาโลก
นั่นแหละ คอกระรอก
ไม่ใช่เหรอ
กูครับรอกเขียนอย่างนี้ใช่ไหมครับกระรอก
กระรอกมันไม่มีปีก
มันมีมันบินได้มันบินจากต้นไม้มา
ใช่เหรอครับ มันปีนแล้วมันไม่ได้ปีน
กระรอก
กระรอกบินได้
เอาแม่ตอนเขาลงเขาก็ทำแบบนี้ครับ
กระรอกมีปีก <laughs>
เขาก็มี
เอาก็ มันเป็นหนังแต่การ์ตูนครับมันที่มันเป็นขโมยเงินครับ
การ์ตูนมันคนละอย่างนะคะสัตว์อันนี้ไม่ใช่การ์ตูนนะคะ
กระรอกต้องใส่ตรงไหนวะ
ว่าแล้ว
แมวจะเอาแล้วอยู่ใส่ว่าแมวนี่ กระรอกต้องใส่ตรงไหนวะ
ไม่
กระรอกต้องใส่ตรงไหนเต้ ปลาดีกว่าเขียนปลา
สีแดงก็คือพม่าสีน้ำเงินก็คือไทย จังหวะนี้สู้รบกันอยู่ ไทยหน่อยกว่าพม่า แต่ว่าจังใดก็ชนะ
ไม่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 
ปลาไหลมีกระดูกไหมเต้
ไหน
มีเอามีเอาแม่
ปลาไหลเอาแล้ว
รออะไรไม่เอกไหล
ข้าเจ้า
ขอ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 
ข้าเจ้าเอาแล้วปลาไหลน่ะ
อยู่ไหน
ข้างล่าง
ปลา
อ้อม
ปลาอะไรดี
เอาเนี่ยเขาไหนก็บอกเอาที่แบบนี้
แต่ตัวเองทำไมไม่ไปดูดิกชันนารี
มันดูไม่ได้
อุ้ยปลากัดนี่
ปลากัดบ่ะ ได้ปลากัด
เออไปเขียนปลากัดเด้
ปลากัด
อุ้ยคนอยากได้เงินปลากัดบ่
ยังไงกัดเขียนยังไงบอกเร็วๆ
ก็อาจดอกัด ไม่หันอากาศสวย
ปลาควายมีไหม
โอ้ยบ้านไหน
ปลาบัฟฟาโล
เอามานี่โอ้ยจะถือผู้เดียวเลย
บัว
ปาตีเราไป
โอมเอาปลาตีน
โอ้
โอ้
ตีนเขียนยังไง
ต่อเต่าสระอี
ไอ้ไอ้ เขียนว่าเป็น
แล้วหนู
ครูอ่านไม่ออกครูให้ศูนย์นะคะ เขียนให้มันชัดเจนด้วย
เฮ้ยอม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 นกเป็ดผีเล็กไอ้อม
เดี๋ยว
ไป
โอมเอาเอามาโอม
ไปเอาดิ
โอม
ไอ้อม
โอมมา
นกเป็ดผีเล็ก
อย่าอย่างไรของมาน้ำเจ้าของนั่นเสียมาก
ใส่ไหนใส่ไหน
นกเป็ดผีเล็กต้องเลี้ยงลูกด้วยน้อง นกเป็ดผีเล็ก
จำได้ค่ะ
ใส่แล้วนี่ ใส่
นกเป็ดอะไร
นกเป็ดผีเล็ก
เอาเร็ว
แซมบาเรนดัวยันเดียวกาเลอาเดียว
พูดภาษาไทยค่ะ
ภาษาไทยแปลว่าอะไร
เอา
กาเล
เธอพูดภาษาอะไรเธอพูดภาษาพม่า ครูฟังไม่รู้เรื่อง
ก็เธอหามาให้หมดเลย
ตัวตุนปากเป็ด
อยู่ไหนอันนี้บอก
เลี้ยงลูกด้วยนม
อ่านักเรียนดูนะคะอ่าอ่านพร้อมกันค่ะ
กลุ่มสัตว์มีกระดูกสันหลัง
อ่าเราจดไปแล้วใช่ไหม
ครับ
ในหนังสือเขาบอกว่าสัตว์มีกระดูกสันหลังแบ่งออกเป็นกี่ประเภทคะ
ห้าประเภท
ห้าประเภทหนึ่งคือกลุ่ม
ปลา
กลุ่มปลาสองคือกลุ่ม
สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก
อ่าสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกหรือว่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำใช่ไหมคะอ่าความหมายเดียวกันนะคะกลุ่มที่สามคือ
สัตว์เลื้อยคลาน
กลุ่มสัตว์เลื้อยคลานนะคะกลุ่มที่สี่คือ
ปี
อ่ากลุ่มสัตว์ปีกนะคะกลุ่มที่ห้าคือ
กลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
อ่าคือกลุ่มสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะอ่าเรามาดูกันว่า จากที่เราทำมาก่อนใช่ไหมแล้วครูค่อยให้โจทย์ใช่ไหมที่เราทำมาเนี่ยเราเข้าใจถูกต้องหรือเปล่าอ่าแน่นอนล่ะกลุ่มแรกค่ะกลุ่มปลาปลามันมีกระดูกสันหลังใช่ไหมคะก็คือเป็นก้างนั่นเองที่เรารู้จักใช่ไหมซึ่งบรรดาปลาเนี่ยอ่าดู อ่าพวกปลาพวกนี้เนาะอ่าเดี๋ยวนะที่ครูบอกว่าให้มาเขียนบนกระดานใช่ไหมแล้วครูจะให้คะแนนใช่ไหมคะกลุ่มของผู้ชายคือปากกาสีอะไรคะ
น้ำเงิน
คือปากกาสีน้ำเงินส่วนกลุ่มของผู้หญิงคือปากกาสี
แดง
อ่าเรามาดูกันว่ากลุ่มไหนจะได้คะแนนดีคะ
วัวน้ำไม่ต้องเอานะครับผมเขียนเล่น
หัวน้ำมันมีไหมคะ
ไม่มีครับ
หัวน้ำมันคืออะไรไม่ใช่หักคะแนนนะคะลบหนึ่งนะคะ เอาปากกาเอาลบให้ครูหน่อย
พูดอะไรเขียนเต็ม
ผมก็ไม่ได้เขียน
นะเดี๋ยวช่วยครู
ลายมือเอ็ม
โอ้เขียนตัวน้อยๆประกาศปตีน
ลบหนึ่งก่อน ไม่มีนะคะอ่ะแล้วเรามาดูกุ้ง อย่าลืมนะคะว่าเราเรียนเรื่องอะไรอยู่กลุ่มสัตว์มีกระดูกสันหลังกุ้งมีกระดูกสันหลังไหมคะ
ไม่
ไม่มีค่ะลบหนึ่งค่ะกุ้งลบหนึ่งค่ะ
ผู้ยิ่งไปถึงโลกพ่อของเตา
เต่า
อ่ะทีนี้บวกมาดูกันอ่ะนับของผู้ชายก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวครูให้หนึ่งแต้มเท่ากันหมดนะแต่ละช่องนะคะ มาดูของผู้ชายนะคะปลาฉลาม หนึ่งแต้มสองสามสี่
แมวน้ำ
ห้าเดี๋ยว หก เจ็ด เอ้าทำไมมันซ้ำกัน
ไอเอ็ม
ของเขาไม่ได้เขียนแมวน้ำอ่ะ
เจ็ดแล้วนะเดี๋ยวก่อนนะเจ็ด แปดเกา
เต้ยเขียน้อืม
อะไร
สิบกับปักกระเป้า
เสียง
ลายมือเต้ยด้วย
ค่ะเขียนบวกสิบไว้ก่อนบวกแล้วก็สิบนะคะ
ลายมือเข้ากับลายมือเต้ย
บวกสิบอ่าเขียนไว้ก่อนเลยเดี๋ยวเราค่อยไปเขียน
โอ้มีแต่ผู้หญิงเขียนให้ผู้ชายเขียนเถอะ
อ่าเรามาดูตรงนี้
จริงนะ
ปลาหมึกมีก้างหรือมีกระดูกไหมคะ
ไม่ได้เขียน
ไม่
ไม่ได้เขียน
โอ้
ไม่มีค่ะ
มึงเขียน
ลบหนึ่งค่ะ
กูบอกแล้วมึงเขียน
อะไร ตัวจะเขาดิละ
ผมไม่ได้เขียนด้วยป่ะ
รับไปนะผมเห็น
เออผู้หญิงได้ปากหน่อย
อ่า อะไรนะแมวน้ำใช่ไหมคะ อ่ะเอ็มบอกว่า ทำไม มันไม่เป็นสัตว์สะเทือนบกสะเทือนน้ำเพราะว่าเอ็มน่ะเห็นใน ในทีวีหรือใน YouTube ใช่ไหมที่ว่ามันอยู่ทั้งในน้ำและบนบกใช่ไหมอ่าหนึ่งแล้วสงสัยแล้ว
ใน Google ครับ
อ่าโอเคอีกคนนึงว่าไงนะคะ
มันอยู่ในน้ำแล้วมันทำไมไม่ใช่เป็นอยู่ในกลุ่มปลาครับ
อ่ะทำไมไม่อยู่ในกลุ่มปลาใช่ไหม มันก็ยังเขียนอยู่ว่ากลุ่มอะไรคะ
ปลา
กลุ่มปลา แล้วคำนี้มันเขียนว่าอะไรคะ
แมว
แมวน้ำแล้วมันจะเป็นปลาได้ไหมลูก
ไม่
ไม่ได้ก็ยังว่าแมวน้ำก็คือแมวไงกลุ่มปลาก็คือจะเป็นพวกปลาปลาเห็นไหมมันจะมีปลาขึ้นก่อนถูกต้องไหมคะถูกไหมเออดังนั้นกลุ่มปลาไม่ใช่แน่นอนถูกต้องไหมคะ อ่าส่วนครึ่งบกครึ่งน้ำอ่าหรือว่าสะเทือนบกสะเทือนน้ำเนี่ยทำไมมันไม่เป็นอันนี้เพราะว่าสัตว์หนึ่งชนิดนะคะมันจะอยู่ได้แค่กลุ่มเดียวเท่านั้น
ไล่ลูกหมดเลย เลี้ยงลูกด้วยนม
ฟัง มันจะอยู่ได้กลุ่มเดียวเท่านั้นก็คือจุดเด่นของมันนั่นเองคือมันออกลูกเป็น
ตัว
เป็นตัวค่ะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมคือจะออกลูกเป็นตัวนะคะอ่า ดังนั้นแมวน้ำก็เลยจัดเป็นกลุ่มสัตว์ที่
อะไร เฮ้ย
อ๋อ
เลี้ยงลูกด้วยนมจำไว้เลยเวลาเราทำข้อสอบนะคะสัตว์ชนิดไหนที่มันออกลูกเป็นตัวมันจะอยู่ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วย
นม
นมนั่นเอง
อ๋อครูครับผมเข้าใจแล้วครับกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานก็คือออกมาแบบเป็นไข่ใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ถูกต้องค่ะถูกต้อง
งูตุ๊กแกอะไรออกมาเป็นไข่ครับ
อ่า อ่าเดี๋ยวก่อนยังไม่อธิบายนะคะเดี๋ยวครูขออธิบายอีกข้อหนึ่งอ่า
กระรอก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ผีเสื้อ
อ่า
เนี่ยแตกเรียบร้อย
ค้างคาว เราคิดว่ามันเป็นสัตว์ปีกใช่ไหมไหนใครคิดว่ามันเป็นสัตว์ปีกยกมือขึ้นค่ะ
ใช่ครับมันบินได้ครับ
อ่ามันบินได้มันมีปีกถูกต้องไหม
ครับ
อ่า
แต่ไม่มี
อะไรอีก
แต่มีกระดูกดิ
มีกระดูกค่ะ
แต่มันมีมันเป็นสัตว์เลี้ยงด้วยนมครับ
อ่าทำไมเราไม่มาเขียนล่ะ
เพราะว่าพวกผู้หญิงเอานะครับ
ไม่มันคนละช่องกันแหม
เอ้า
พวกบอกไปตอนนี้
ครูยังบอกอยู่อ่าในความเป็นจริงแล้วค้างคาวเนี่ยเขาจัดให้เป็นกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะค้างคาวอยู่ตรงนี้นะ
อ่าถึงลบไปหนึ่งคะแนน
ทำไมล่ะครูใช่ไหมมันมีปีกมันบินได้ถูกต้องไหมอ่าใช่ค่ะมันมีปีกมันบินได้แต่ครูบอกไปแล้วว่าสัตว์ชนิดเดียวมันอยู่ได้แค่กลุ่มเดียวใช่ไหมเหมือนเราเป็นผู้หญิงเนี่ยเราก็อยู่กลุ่มผู้หญิงถูกต้องไหมเป็นผู้ชายก็ต้องอยู่กลุ่มผู้ชายเป็นกระเทยล่ะ
ก็ต้องอยู่กลุ่มกระเทย
ก็อยู่เฮ้ย
ไม่ใช่ผู้ชายร่างกายเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ผู้ชายครับ
ผู้ชาย
เป็นผู้ชายใช่ไหมเขาต้องยึดตามร่างกายใช่ไหมถึงแม้ว่าคุณจะไปแปลงเพศมาแล้วแต่เพศก็ยังเป็นเพศ
ผู้หญิง
ชายอยู่อ่ะโอ้แต่ยังโอ้ย
ชายครับ เฮ้ย
รู้จักกระเทยไหมคะ
เฮ้ยสูยาเห็นดู
ฮะสาธิตไหมหญิงเต้ย
ไอเอ็มเว้ย
เฮ้ยสูยาเห็นดูกู
หญิงต่อย
เฮ้ย
ผู้ชายเคยเห็นใช่ไหมไหนใครเคยเห็นกระเทยคะ
เห็นครับ
เคยเห็นใช่ไหม กระเทยผมยาวเคยเห็นไหม
อยู่ตรงตลาดครับผมเห็นแล้วครับ
ไม่ครับผมไม่เคยเห็นกันเลย
กระเท
อยู่ตลาด
ผม
ยสวยๆเหมือนผู้หญิงเคยเห็นไหม
เคยครับ
เคยครับ
อ่ามิสกิฟฟานี่เคยเห็นไหมที่เขาประกวดกระเทยสวยน่ะมิสกิฟฟานี่
อ๋อ
เคยเห็นไหมสวยมากใช่ไหมที่เป็นดาราน่ะใช่ไหมเคยเห็นไหมน้องพลอยที่เป็นดาราใช่ไหมเขาเรียกว่าน้องพลอย
อยู่ในทีวีใช่ไหมครับ อ๋อ ด่าว่าคนงามเด้อ
เออนั่นคือกระเทยใช่ไหมบางทีเราอาจจะมองไม่ออกใช่ไหมเป็นผมยาวอุ้ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายวะก็ไม่มั่นใจใช่ไหมแต่ในบัตรประชาชนมันจะบอกเพศถูกต้องไหมเป็นนายเป็นนางสาวถูกต้องไหมดังนั้นกระเทยเนี่ยต้องจัดอยู่กลุ่มไหนคะผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้
ชาย
ชาย
ผู้ชายค่ะมันจะจัดอยู่ระหว่างกลางแม่เขาไม่ได้จัดให้ใช่ไหม อ่ะดังนั้นนะคะมันมีปีกก็ใช่แต่หลักๆแล้วคือ อ่าค้างคาวเนี่ยออกลูกเป็น
ตัว
ตัว
เป็นตัวค่ะแล้วก็เลี้ยงลูกด้วยนมเขาก็เลยจัดให้มันอยู่ตรงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็คือจุดเด่นของมัน อ่า มีปีกก็เลยตัดออกไปโอเคไหม โอเคนี่แหละอันไหนที่มันสับสนอย่างเงี้ยมันมักจะออกข้อสอบนั่นเองให้เราจำไว้ด้วยนะคะโอเคไหม อ่า
ผมทางผิด
ทีนี้ เมื่อกี้ผู้ชายได้ไปกี่แต้มนะ
สิบ
สิบแต้มลบหนึ่งไหม
โล
ลบ
ลบเพราะว่าเขียนผิดที่อ่ะลบค่ะ
เดี๋ยวผมจะไปลบเองครับอินเขาจะไปลบเองของผู้ชายผู้ชายลบอืม
ครูบอกให้อิงไปลบ
เออของมายิงของผู้หญิงก็ด้วยครับค้างคาวครับ
อ๋อ ถูกลบไปเก้าคะแนนแล้ว
อ่ะแล้วมาดูของผู้หญิงค่ะของผู้หญิงส่งมาผู้หญิงได้
จังไหนรวมๆเลย